อ่ะอยากฟังข่าวไหนดี
อืม
ฮะ
ข่าว
<chuckles>
ฆ่ากันตายก็เยอะแล้วนะ
ครับ
เราเปลี่ยนไปดูเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่า
เรื่องอะไรฮะ
ฮะ
เช่น
เรื่องอะไรฮะ
ชุดกีฬาโอลิมปิก
อ๋อ เดี๋ยวนะ แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เอาขึ้นแบบนี้ปอป้อไม่ได้ตั้งโต๊ะแจงนะ
ครับ
ตั้งโต๊ะแจงขอโทษรับผิดนี่ปอป้อไม่ได้ตั้งนะพี่
อ่า
ไม่ใช่ปอป้อนะ
คนที่ตั้งโต๊ะคือสำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ เออ เอารูปปอป้อซะใหญ่เลยคิดว่าปอป้อมาขอโทษอะไร
เออ ปอป้อไม่เกี่ยว
ค่ะ
โดยกรณีกระแสดราม่าโดยเฉพาะในโซเชียลเกี่ยวกับชุดพิธีการสำหรับนักกีฬาที่จะใช้ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ นี่นะฮะ คือชุดที่เป็นกระแสอยู่ก็คือชุดนี้ที่คุณปอป้อ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยนักกีฬาแบดมินตันคู่ผสมทีมชาติไทย คือเรียกว่าเป็นแบบในการเปิดตัวชุดที่เขาเรียกว่าเป็นชุดแบบพิธีการนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ชุดแข่งขันแต่เป็นชุดพิธีการนะครับ
โอ้ชุดอย่างนี้ไปแข่งก็ไม่ได้สิพี่
<laughs> นี่ฮะเป็นไงพี่แป๊ะเนี่ยใส่น่าจะเหมาะนะ
โอ้โฮ
ฮะ
ฮะ
ถ้าพี่แป๊ะใส่เนี่ยนะ เอ่อ
ก็ไม่แปลกถ้าพี่แป๊ะใส่ก็ไม่เป็นข่าว
อืม
ปอป้อใส่นี่ก็จะดูแบบเป็นอีกลุคหนึ่งแต่
ครับ
อืม
ถ้าพี่แป๊ะเนี่ยโอ้โหใช่เลย
ใช่ ใช่อะไร
ฮะ
ใช่อะไร
คนใหญ่คนโตเลยอะ
อบต
เป็นคนใหญ่คนโต
นายกอบตนายกอบตแน่นอน
มันก็อยู่ที่คนมองนะ
<laughs> ฮะ
อยู่ที่คนมองอา
เหรอ
อยู่ที่คนมองจริง ๆ
นี่ฮะชุดผ้าไทยผ้าไหมสีฟ้าและลายผ้ามัดหมี่ที่บริเวณรอบคอแขนเสื้อและแนวทางกระดุมอ่านี่เขาบอกเป็น
ครับ
แสดงออกถึงสัญลักษณ์ความเป็นไทยนะฮะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยทีแรกเขาว่าจะ
ค่ะ
ใส่ชุดนี้ ในพิธีเปิดด้วยใช่ไหม
พิธีเปิดวันที่
เออ
ไม่ปกติคือใส่ในพิธีเปิดไง แต่ว่าตอนหลังก็มาบอกว่าไม่ได้ใส่
ใช่ เปลี่ยนใช่ไหม
เพราะพิธีเปิดต้องล่องน้ำชุดนี้ไม่เหมาะและแถมฝรั่งเศสเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเหงื่อแตกสิ
เออ ตอนหลังบอกว่าจะใช้ชุดที่ออกแบบโดยแกรนด์สปอร์ต
ชุดวอร์ม
เป็นชุดวอร์มนะฮะทีนี้อ่านล่าสุดเมื่อวานนี้ทาง พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการแถลงดังกล่าวนะฮะถึงกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าเนี่ยมันเกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างขอชี้แจงหน่อยนะฮะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆและขออภัยสำหรับความเข้าใจผิดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากทีมงานไม่ว่าจะส่วนไหนนะครับ คือบอกว่าเนี่ยความจริงเนี่ยทางคณะกรรมการโอลิมปิกและทีมงานมีความตั้งใจในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมร่วมขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราเออนี่มาแล้วคำนี้นะซอฟต์พาวเวอร์ผ่านวัฒนธรรมผ้าและสิ่งทอไทยจึงมอบหมายทีมออกแบบของแต่ละแบรนด์ ทำมาเสนอซึ่งก็จะมีในส่วนของทั้งชุดกีฬา ส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตนะ ในส่วนของชุดไทยพระราชทานสีฟ้าที่ปรากฏนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกเป็นผู้คัดเลือกออกแบบตัดเย็บเอง ภายใต้ชื่อแบรนด์ทรงสมัยนะครับและดำเนินการคัดเลือกผ้าเองไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดการออกแบบตัดเย็บเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการโอลิมปิกทั้งหมดไม่มีหน่วยงานใดเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะเหตุการณ์นี้ถ้าจะผิดก็ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ
คือเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกพูดไปถึงเรื่องของคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่น
ครับ
เพราะว่าเคยเห็นว่าคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นเขามีงบประมาณเกี่ยวกับชุดกีฬาโอลิมปิกด้วย
ครับ ครับ
หลายล้านบาทอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทำนะสุดท้ายก็คือไม่ได้เป็นคนทำ
อืม ครับ
อ่ะอันนี้ก็เลยต้องมาชี้แจงย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ได้เกี่ยวกับคณะอื่นเลย
อ่า อ่าแล้วเขาก็บอกว่าชุดนี้คือที่จะให้นักกีฬาสวมใส่เนี่ยก็เฉพาะในวาระโอกาสที่เป็นงานพิธีที่เป็นลักษณะงานทางการ
ค่ะ แล้วนี่นักกีฬาประเภทอะไรคะเนี่ย
อันนี้ผู้สื่อข่าวของเราฮะคุณเบนซ์คุณเบนซ์
อัน อ๋อเบนซ์พรชัยเหรอ
เบนซ์พรชัยนักข่าว Workpoint เรา
ตัดผมทรงนี้กับเมื่อไหร่เนี่ย
เออนี่นะฮะ
เอาไปลองใส่ดู
อ่าอันนี้จะลงสมัคร ตำบลไหนฮะเบนซ์เอาเดี๋ยวลองฟังดูพลเอกวิทย์ก่อนนะครับ
คือ ค่ะ
ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับความเข้าใจผิด เนื่องด้วยที่ทาง ทางโอลิมปิกมิได้ชี้แจงให้ชัดเจน ว่าชุดไหนใช้สำหรับงานช่วงใดในโอลิมปิกในครั้งนี้ การออกแบบตัดเย็บ เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการโอลิมปิกทั้งหมด ไม่มีหน่วยงานใดเกี่ยวข้องทั้งสิ้นครับ ทางคณะกรรมการโอลิมปิกขอรับผิดชอบไว้แต่ผู้เดียว ในส่วนของชุดพระราชทานสีฟ้าที่ปรากฏนั้น ทางคณะกรรมการได้กำหนดให้เป็นนักกีฬา ใส่สวมใส่ในวาระโอกาสงานพิธีที่เป็นทางการ นะครับ
ส่วนชุดที่จะใช้ใส่ในวันพิธีเปิดนะฮะก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินจากแกรนด์สปอร์ตซึ่งหลายคนก็ชื่นชมว่ามันสวยดีดูทันสมัยแล้วก็
ก็ดูเป็นกีฬากีฬา
มีเขาเรียกว่าลวดลายที่มีความเป็นไทยอยู่นะฮะ
ก็สีสันตรงนั้นก็คือขาวแดงน้ำเงิน
ครับ ครับอันนี้
ด้านขวาก็เขียนไทยแลนด์
อ่า
อ่า
อันนี้อันนี้ก็จะใส่ในวันพิธีเปิดนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกนะครับบอกว่าได้เน้นย้ำกับทีมออกแบบและตัดเย็บว่าขอให้เป็นผ้าที่สวมใส่สบายไม่อึดอัดเข้ากับสภาพอากาศแฝงด้วยเรื่องราวและอัตลักษณ์ความเป็นไทยมีความทันสมัยและเป็นสากลซึ่งก็ชื่นชมแกรนด์สปอร์ตว่าทำออกมาได้ดีนะฮะ นอกจากนี้พลเอกวิทย์ยังบอกว่าประเด็นชุดที่น้องปอป้อเนี่ยใส่แล้วก็เป็นภาพที่เป็นไวรัลไปทั่วเลยเนี่ยนะ
นี่แหละไฮไลท์สำคัญของการแถลงเมื่อวาน
ครับ ก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ยทางน้องปอป้อเนี่ยเป็นคนบอกให้ตัดแขนให้ยาวตัวให้ยาวและให้หลวมทุกอย่างลักษณะ oversize นะฮะซึ่งไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบตัดเย็บของทางทรงสมัย ทางปอป้อเนี่ยไปบอกเขาให้ตัดแบบนี้ ภาพที่เห็นมันก็เลยออกมาแบบนี้ ย้ำว่าปอป้อเนี่ยเป็นคน request เองเลย
ก็คือจะบอกว่ารูปที่ออกมาแล้วโดนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันไม่ใช่ทรงที่มีการตั้งต้นไว้แต่แรก
ครับ
มันเป็นทรงที่ปอป้อเนี่ยไปขอแก้ให้เหมาะกับน้องอ่ะน้องก็จะแบบว่าก็จะอยากได้แบบโคร่งๆหลวมๆ
อ่า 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 oversize อย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าไอ้ที่มันกลายเป็นประเด็นทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าปอป้อไปแก้แบบ
อ๋อเพราะปกติเนี่ยแบบจริงๆเขาจะต้องแบบเป็นพอดีตัวอย่างเงี้ยใช่ไหม
พอดีตัวอาจจะมีเข้ารูปเข้าเอวนิดนึง
อ๋อ แล้วมันจะยังไงต่างกันยังไง
ก็คือจะบอกว่าไอ้ที่มันกลายเป็นประเด็นเพราะปอป้อไปแก้ไซส์หรือเปล่าล่ะที่แถลงมาแบบนี้หลายคนก็เลยบอกเอาจริง
เหรอ มันก็เลยดูหลวมๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออนั่นแหละค่ะ <laughs> ซึ่งปอป้อเขาก็เห็นเรื่องการแถลงตรงนี้เหมือนกันนะ
อืม ครับ
ว่าบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะปอป้อไปขอแก้ไซส์ไปขอแก้แบบ
ครับ
ปอป้อก็เลยแชร์ข่าวนี้พร้อมกับแคปชั่นเป็นหน้าอีโมจิแมวตกใจนะคะ
อ่า
แมวตกใจ อารมณ์แบบ ก็น้องก็ไม่ได้เขียนอะไรอะนะแต่ตกใจทั้งที่ตอนแรกนะเอาจริงๆปอป้อเนี่ยโพสต์รูปตัวเองกับเสื้อพิธีการเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ด้วยความชื่นชอบมาตลอดนะ
อืม
ด้วยความชื่นชอบมาตลอดเป็นบวกมาตลอดแต่พอมีการแถลงตรงนี้ปุ๊บปอป้อโพสต์อีกทีหนึ่งแล้วฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ความหมายนะว่าน้องหมายความว่ายังไง
ส่วนใน ไอ จี Story ของปอป้อโพสต์ภาพตัวเองชูสองนิ้วและใส่เพลงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เออ
อารมณ์แบบเอาได้ได้จะให้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
จะให้รับจบก็ได้อ่ะมา
เมื่อวานนี้มันมีประเด็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมระหว่างการแถลงข่าวฮะปรากฏว่า รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์ ซึ่งก็นั่งอยู่ติดกันกับพลเอกวิทย์เมื่อวานนี้ที่แถลงข่าวด้วยกันเนี่ยนะ บางช่วงบางตอนเนี่ยศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์ก็ได้มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์พาดพิงไปถึงชุดของชาติอื่น แล้วก็มีการยกตัวอย่างเช่นของมองโกเลียนะฮะเกาหลีใต้ ของเฮตินะฮะ อันนี้ที่ หลายคนเอาภาพเนี่ยมามาโพสต์ในโซเชียลแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออของเขาสวยนะแล้วมาเทียบกับของเราไง
อันนี้มองโกเลีย
เออทีนี้เนี่ยทางทางอาจารย์เจริญเนี่ยพูดพาดพิงยังไงฮะ บอกว่าเนี่ย ผมดูแล้วมันเหมือนกับลิเกหรืองิ้วมากกว่าเอาเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
ถ้าคุณถามผมส่วนตัวนะฮะ ผมคิดว่าชุดอีกอันหนึ่งฮะที่ เนี่ยวันนี้ที่ผมผมใส่ชุดเนี่ยนะฮะใส่ชุดนี้ นะ อันนี้คุณไปอยู่ ไป อ่านี่นี่ อีกชุดหนึ่งอ่าแล้วนั่นอีกชุดหนึ่งอ่าครับลองไป เปรียบเทียบดูกับของที่ชมนักชมหนามองโกเลีย ชมนักชมหนาของเกาหลีชมนักชมหนาของ เฮติ ขอโทษนะครับ เหมือนงิ้วกับกีฬากับกับกับลิเกนะครับ ถ้าดูไปดีๆเราจะเอาชุดลิเกเข้าไปเหรอที่ปารีสคงไม่ใช่อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเนี่ย เมื่อเราฟัง เสียงของประชาชนเราเสียงของเสียงของสื่อมวลชนอะไรต่างๆแล้วเราก็พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้ถูกต้องกับกับกาลเทศะ
อ่า ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่ง ที่ศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์พูดบอกว่าเนี่ยหลายประเทศก็ใส่ชุดพื้นเมือง เห็นชมนักชมหนาของเกาหลีใต้ชมนักชมหนา ของเฮตินะฮะของมองโกเลียเนี่ยนะ เอ่อขอโทษนะครับ ผมดูแล้วมันเหมือนงิ้วกับลิเก ถ้าดูกันดีๆแล้วจะเอาชุดลิเกเข้าไปเหรอ ต่อมาปรากฏว่าผู้สื่อข่าวถามประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งศาสตราจารย์เจริญบอกว่า มีหลายชาติที่ใช้ชุดพื้นบ้านผมรู้แล้วว่าคุณต้องถามเรื่องนี้ซ้ำ เรื่องชุดวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขาผมไม่มีสิทธิ์ไปว่า ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาว่าเป็นงิ้วเป็นลิเก หลายชาติแม้แต่จีนก็ไม่ได้ใช้ชุดเก่าดั้งเดิมในพิธีเปิดจะเห็นชุดแปลกๆอีกเยอะซึ่งต่างคนต่างมองชาติเขาก็มองว่าสวย แล้วก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้ในระหว่างการแถลงข่าว ลักษณะเป็นเหมือนการเปรียบเปรยเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าไม่ดีใส่ชาติอื่นประมาณนี้เนี่ยนะเหมือนประมาณว่ารู้ตัวหลุดพูดออกไปนะฮะ เอออันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็มี ที่จีนก็มีดราม่าเหมือนกันนะพี่ ไม่ใช่แค่ชุดของไทยนะ
ครับ
ชุดพิธีการที่จีนก็มีเหมือนกันนะ เป็นชุดขาวแดงนะคะ เอาลองลองดูหน่อยนี่ชุดนี้ชุดนี้ ลวดลายกำแพงเมืองจีนลายไม้ไผ่ชุดกี่เพ้า ชาวจีนด้วยกันเองเขาก็วิจารณ์เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ของคนไทยกับชุดพิธีการไทยนะ คนจีนกับชุดพิธีการจีนก็มีเหมือนกัน ลักษณะก็คือเอาไม่สวยบ้าง เหยียดเพศบ้าง เหมือนอันนู้นอันนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็มีเหมือนกัน ประเด็นดราม่ามีอยู่ทั่วไปหมด
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องมาโฟกัสเรื่องเสื้อนี่เขาจะไปแข่งกีฬาหรือจะไปทำอะไร
อืม ของจีนนี่เขาบอกว่าอะไรเหมือนอะไรนะ
ถ้าตามอันนี้เหมือนพนักงานเสิร์ฟ
เหมือนพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารเนี่ย
อ่า
ที่ที่ที่ชาวเน็ตเขาพูดนะ
ก็มี ชาวเน็ตจีนนะไม่ใช่คนไทยไปพูดถึงชุดเขานะคะ ชาวเน็ตจีนพูดถึงชุดของเขาเอง
ครับ ชาวเน็ตจีน
เออทีนี้ก็หลายคนก็ถามว่านี่จะไปแข่งกีฬาหรือจะไปเดินแฟชั่นโชว์ก็ต้องบอกว่าปารีสเมืองแฟชั่นแล้วมหกรรมกีฬาระดับโอลิมปิกอ่ะทั้งโลกเขาดูแล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้กระจายซอฟต์พาวเวอร์อะไรของเราอ่ะมันก็เป็นพื้นที่ใหญ่
อ๋อ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันแบบที่สุดดีที่สุดอ่ะมันก็จะได้เป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้เราได้ดันซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากจะทำนักหนา
ครับ
ออกไปในด้านของแฟชั่นเสื้อผ้าไง
อืม
อ่ะแต่อย่าลืมส่งกำลังใจให้นักกีฬาทัพไทยไปโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยนะคะ คุยเรื่องนี้แล้วอย่าลืมด้วยนะคะสำคัญคือส่งกีฬาส่งใจไปให้นักกีฬาด้วย
ครับ อืม เห็นพี่แป๊ะตั้งท่าตั้งทางอยู่เนี่ย
บังตา
ยังไงฮะ
ใครกำลังฟังอยู่
ครับ
คือมันก็อยู่ที่คนมองนั่นแหละ
ความสวยไม่สวยเนี่ยเหรอ
ใช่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 มันก็มีเหตุผลของแต่ละคนคนทำก็มีเหตุผล
อ่า ครับ
เออคนดูก็มีเหตุของคนดูเหมือนกัน
คือความสวยเนี่ยพูดไม่ได้นะเพราะมันเป็นรสนิยมนะคะใครมองสวยไม่สวยว่ายังไงแต่ความเหมาะหรือความแบบโอกาสที่เขาเอามาใช้กันกับเรื่องนี้คือเรื่องของโอกาสกับความเหมาะสมสมมุติเราอ่านข่าวอย่างเงี้ยจะบอกว่า
ครับ เออ
ให้หยกเอาบิกินี่มาใส่
<laughs>
ถามว่าบิกินี่ไปอยู่ตรงชายหาดมันก็สวยไงแต่บิกินี่มาอยู่ตรงโต๊ะอ่านข่าวมันก็ไม่ได้ไง
ครับ อ๋อ
เออ
อ่ะ
ไปยัง
ครับ จะพูดอะไรเปล่า
ไม่พูดอะไรแล้วพอแล้วคุณหยกเขาก็ตบท้ายดีแล้ว
เหรอ อ๋อ
เออใช่ไหม
แล้วทำไมเวลาอ่านข่าวต้องติดกระดุมบนด้วยไม่อึดอัดเหรอ
หยก หยกก็ติดพี่
เหรอ
เออ
เราเรื่องของผมมัน
คือคือจะ
อ๋อคอผมมันใหญ่ไง
คือจะถามหาเรื่องให้ได้ใช่ไหม
ไม่ผมผมอึดอัดไง
เออละละละ
ผมก็เลยต้องปลด
ก็ปลดก็ได้ก็ไม่ได้ว่าไงก็แล้วแต่ละคนไง
พูดถึงเรื่องเสื้อไงอ่ะอ่ะ
เออ เออเออ
ไปเรื่องอื่นต่อ
หยกคอผอมไงพี่ค่อนข้างผอมเป็นแบบผอมๆเลย
ครับ เหรอ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดแบบใส่เสื้อเปิดคอก็จะมีไหปลาร้าขึ้นมาเป็นทรงคน
เออ
อืม
ผอมอะค่ะ
ครับ
เออ
ก็เลยต้องติดกระดุมคอ
ครับ ครับ
นะคะพี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้โทษวอลลิกพรีเมียมนะโทษโทษไม้แขวนเนี่ยแหละ
โอ้โห
โทษคนเนี่ย
วันนี้เนี่ยมาแรงมากเลยวันนี้นะ
ครับ